สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ในตอนสุดท้ายของชุดปรัชญานี้ เราจะเดินทางเข้าสู่คำถามลึกที่สุดของมนุษย์ คำถามที่หลายคนอาจเคยถามตัวเองยามเงียบสงัด ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ความหมายของชีวิตคืออะไร เราจะเข้าใจโลกนี้ได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะพูดถึงปรัชญาที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิต แต่ยังเปลี่ยนวิธีที่เรามองจักรวาล 81 ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรในโลกนี้คงที่ ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง แม้ในวินาทีที่เราหายใจ การเข้าใจสิ่งนี้ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ทั้งจากความทุกข์และจากความยึดติด 82 กฎแห่งกรรม สิ่งที่เราทำย่อมส่งผลกลับมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความคิด ชีวิตที่มีจริยธรรมจึงไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่เป็นกฎธรรมชาติที่เราต้องเคารพ 83 ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เราต่างเกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นเรื่องธรรมดา หากเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะไม่ตกใจเมื่อสิ่งใดสูญหาย แต่จะยอมรับมันด้วยความสงบ 84 อนัตตา หรือไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนที่ถาวร เราคือกระแสของความคิด อารมณ์ ความจำ และประสบการณ์ การยึดติดกับตัวฉันทำให้เกิดความทุกข์ แต่เมื่อปล่อยวาง เราก็เป็นอิสระ 85 ความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่ง แม้เราจะดูเหมือนต่างกัน แต่ลมหายใจหนึ่งของเราคืออากาศเดียวกับของผู้อื่น มนุษย์ สัตว์ พืช ธรรมชาติ ล้วนเชื่อมโยงกันในสายใยชีวิต การทำร้ายสิ่งใด คือการทำร้ายตัวเองในอีกทางหนึ่ง 86 การอยู่ร่วมกับความตาย ความตายไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เมื่อเรายอมรับความตายได้ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ 87 ความหมายของชีวิตคือสิ่งที่คุณสร้าง ชีวิตไม่ได้มีความหมายตายตัว แต่มนุษย์คือผู้ให้ความหมาย คุณจะใช้ชีวิตเพื่อคนรัก เพื่อศิลปะ เพื่อช่วยเหลือ หรือเพื่อเข้าใจโลกนี้ สิ่งนั้นคือคำตอบของคุณ 88 การค้นหาสัจธรรม บางคนเดินทางทั้งชีวิตเพื่อหาความจริง ไม่ใช่ความจริงเชิงวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่คือความจริงที่ลึกซึ้ง ว่าเราคือใคร เรามาจากไหน และจะไปไหน การแสวงหาสัจธรรมคือการกลับมามองลึกข้างใน 90 ความเข้าใจในธรรมชาติของจักรวาล เมื่อเราเงยหน้ามองท้องฟ้า เราจะตระหนักว่าเราเป็นเพียงจุดเล็กๆในเอกภพอันยิ่งใหญ่ และนั่นไม่ใช่เรื่องน่าหวาดกลัว แต่มันสอนให้เราถ่อมตน และดำเนินชีวิตด้วยความอ่อนโยน 91 ความเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องศาสนา แต่มันคือเสียงลึกในใจที่บอกว่าคุณมีคุณค่า คือพลังที่ทำให้คุณรักแม้ไม่มีเหตุผล จงหาเวลาฟังเสียงนั้นในตัวคุณ 92 ความเท่าเทียมกันของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหน ฐานะอะไร เชื้อชาติใด ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันในความเป็นมนุษย์ เมื่อเราตระหนักสิ่งนี้ โลกจะสงบขึ้นอีกนิดหนึ่ง 93 ความรับผิดชอบต่อโลก โลกใบนี้ไม่ใช่แค่ที่พักอาศัย แต่คือสิ่งมีชีวิตที่เราเป็นส่วนหนึ่ง การดูแลธรรมชาติไม่ใช่ความดีงาม แต่เป็นความรับผิดชอบของทุกลมหายใจที่มีชีวิต 94 การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ เราอยู่ร่วมกับคนที่ไม่เหมือนเรา แต่เราสามารถเข้าใจแทนที่จะตัดสิน สร้างสันติจากความเคารพ ไม่ใช่การยอมจำนน 95 ความงดงามของความหลากหลาย ดอกไม้ในสวนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ความต่างทำให้โลกมีสีสัน ความหลากหลายทางความคิด ศิลปะ วัฒนธรรม คือทรัพย์สมบัติที่มนุษย์มีร่วมกัน 96 ความจริงคือสิ่งที่เราสร้าง สิ่งที่คุณมองว่าจริงอาจไม่ใช่สำหรับอีกคน โลกที่คุณเห็นขึ้นอยู่กับแว่นตาที่คุณใส่ เปลี่ยนแว่นตา เปลี่ยนมุมมอง ชีวิตก็เปลี่ยน 97 การยอมจำนนต่อกระบวนการ บางอย่างไม่อาจเร่ง เหมือนเมล็ดที่ต้องการเวลาเติบโต จงอดทนกับชีวิต ปล่อยให้กระบวนการคลี่คลายในเวลาที่เหมาะสม 98 การเห็นคุณค่าในความทุกข์ เมื่อคุณเจ็บ คุณจะรู้ค่าของการไม่เจ็บ เมื่อคุณเศร้า คุณจะเข้าใจความสุข ความทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มาเพื่อให้เราลึกซึ้งขึ้นในความเป็นมนุษย์ 99 ความรักคือคำตอบ ไม่ว่าโลกจะซับซ้อนเพียงใด คำตอบที่แท้จริงมักเรียบง่ายที่สุด คือความรัก รักตนเอง รักผู้อื่น รักธรรมชาติ รักชีวิต เมื่อคุณรัก ทุกอย่างก็จะเปลี่ยน 100 ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง อย่ารอจนถึงแค่เป้าหมายเพื่อจะมีความสุข แต่จงมีความสุขในทุกก้าว เพราะทุกวันคือชีวิต จบแล้วครับสำหรับตอนที่ 5 และ 100 ปรัชญาสอนการใช้ชีวิต หวังว่าทุกตอนที่ผ่านมาจะไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นเครื่องมือในการเข้าใจชีวิตนำทางในวันที่มืดมน และปลอบใจในวันที่ล้ม